Fighter jet สิบสี่ เครื่องบินขับไล่ที่ถูกกล่าวถึงอย่างมากในวงการการบินทางทหารยุคใหม่ ถือเป็นสัญลักษณ์ของความล้ำสมัย ความแข็งแกร่งและการออกแบบที่ก้าวข้ามขีดจำกัดแบบดั้งเดิม หากเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์การพัฒนาเครื่องบินรบตั้งแต่รุ่นแรกๆจนถึงปัจจุบันจะเห็นได้ว่าทุกยุคทุกสมัยล้วนพยายามสร้างนวัตกรรมเพื่อให้ตอบโจทย์สงครามที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา Fighter jet สิบสี่ ก็เช่นเดียวกันมันคือผลลัพธ์ขององค์การวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการทั้งด้านความเร็ว ความคล่องตัวการพรางตัวและความสามารถในการรบหลายมิติ จุดเด่นของ Fighter jet สิบสี่ เริ่มต้นที่การออกแบบลำตัวเครื่องบินถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุคอมโพสิตที่ทันสมัยซึ่งมีน้ำหนักเบา แต่ยังคงความแข็งแรงทนทานสูงการใช้วัสดุผสมพิเศษยังช่วยลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ทำให้เครื่องบินมีคุณสมบัติพรางตัวหรือ stealth ที่ดีกว่ารุ่นก่อนก่อนนอกจากนั้นการออกแบบทรงอากาศพลศาสตร์ยังให้ความมั่นคงสูงในความเร็วเหนือเสียง แต่ก็ยังคงความคล่องแคล่วในการบินระยะต่ำและการรบระยะประชิด ในด้านขุมกำลัง Fighter jet สิบสี่ มาพร้อมเครื่องยนต์เจ็ตแบบใหม่ที่สามารถให้แรงขับดันสูงกว่ารุ่นเก่าเกือบ สอง เท่า พร้อมระบบ Afterburner ที่ออกแบบให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้ถึงแมค สองจุดห้า และยังคงมีรัศมีการปฏิบัติการไกลพอที่จะโจมตีเป้าหมายได้ในทุกภูมิภาค ระบบควบคุมเครื่องยนต์อัจฉริยะยังช่วยให้สามารถปรับแรงขับได้อย่างแม่นยำ ทำให้ตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของนักบินได้ทันที หากพูดถึงความก้าวล้ำด้านอาวุธ Fighter jet สิบสี่ ถือว่ามีครบทุกด้านทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ที่สามารถล็อกเป้าหมายได้จากระยะไกล รวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ยิงจากอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ระบบปืนกลอัตโนมัติขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตรที่ติดตั้งในตัวเครื่องก็ยังถูกพัฒนาให้แม่นยำมากขึ้นและมีแรงถีบถอยกลับต่ำ เพื่อให้นักบินสามารถใช้ในสถานการณ์การรบระยะใกล้ได้อย่างมั่นใจ เทคโนโลยีที่โดดเด่นอีกด้านคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ Fighter jet สิบสี่ ใช้เรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นล่าสุดที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และยังสามารถต้านทานการรบกวนสัญญาณจากศัตรูได้ดีเยี่ยม การผสมผสานระบบตรวจจับอินฟราเรดและเซ็นเซอร์หลายชนิดเข้าด้วยกัน ทำให้นักบินมีภาพรวมสนามรบที่ชัดเจนรอบทิศทาง cockpit ของ Fighter jet สิบสี่ ยังถูกออกแบบให้ใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยนักบินที่คอยวิเคราะห์ข้อมูลและเสนอแนวทางปฏิบัติในเสี้ยววินาที สิ่งเหล่านี้ช่วยลดภาระการตัดสินใจและเพิ่มโอกาสรอดชีวิตในสถานการณ์รบจริง สิ่งที่น่าสนใจอีกด้านคือระบบการเชื่อมโยงข้อมูล Fighter jet สิบสี่ ไม่ได้ทำงานเพียงลำพังแต่สามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่นๆ รวมถึงฐานบัญชาการภาคพื้นได้อย่างต่อเนื่องแบบเรียลไทม์ เทคโนโลยีนี้ทำให้ Fighter jet สิบสี่ กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบรบเครือข่ายยุคใหม่ หรือที่เรียกว่า Network Centric Warfare ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประสานงานและการโจมตีอย่างแม่นยำ ด้านความคล่องตัวในการรบ Fighter jet สิบสี่ ใช้ระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire รุ่นล่าสุดที่มีความไวสูงการผสมผสานกับการออกแบบหางเสือและครีบควบคุมพิเศษ ทำให้สามารถทำท่าทางการบินที่ซับซ้อน เช่นการพลิกกลับตัวในมุมแคบ หรือการเลี้ยวหลบหลีกอย่างกระทันหันได้อย่างง่ายดาย ความสามารถเหล่านี้ทำให้ Fighter jet สิบสี่ เป็นคู่ต่อสู้ที่อันตรายในสถานการณ์ dogfight เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบชั้นนำรุ่นอื่นๆ Fighter jet สิบสี่ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ไม่เป็นรองใคร ตัวอย่างเช่นหากเทียบกับ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor ในด้านการพรางตัว Fighter jet สิบสี่ มีการใช้วัสดุคอมโพสิตใหม่ที่ช่วยดูดซับคลื่นเรดาร์ได้มากกว่า หากเทียบกับ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ในด้านความคล่องตัว Fighter jet สิบสี่ ก็มีระบบควบคุมทิศทางแรงขับที่ตอบสนองได้เร็วกว่า และหากเทียบกับ เจ ยี่สิบ Fighter jet สิบสี่ ก็โดดเด่นกว่าทั้งด้านความเร็วและระบบเรดาร์อัจฉริยะ สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่า Fighter jet สิบสี่ อาจกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเครื่องบินรบยุคที่ ห้า ก้าวไปสู่ยุคที่ หก ความสำคัญของ Fighter jet สิบสี่ ไม่ได้อยู่แค่ความสามารถเชิงเทคนิค แต่ยังสะท้อนถึงยุทธศาสตร์ทางการทหารในอนาคต ปัจจุบันหลายประเทศต่างพยายามพัฒนาเครื่องบินรบที่สามารถทำงานร่วมกับระบบอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน swarm ได้ Fighter jet สิบสี่ จึงถูกออกแบบมาให้สามารถควบคุมและสั่งการฝูงโดรนในสนามรบได้โดยตรง สิ่งนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าการรบทางอากาศ เพราะนักบินไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเข้าใกล้พื้นที่อันตราย แต่สามารถใช้โดรนในการโจมตีหรือสอดแนมแทน สำหรับด้านความปลอดภัย Fighter jet สิบสี่ ยังมีระบบป้องกันตนเองขั้นสูงเช่นระบบปล่อยแสงเลเซอร์เพื่อหลอกสัญญาณขีปนาวุธ ระบบสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อป้องกันการโจมตีทางอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงระบบ เอ ไอ ที่สามารถตรวจจับการโจมตีที่ไม่คาดคิดและตอบโต้โดยอัตโนมัติ ด้วยความครบเครื่องทางด้านการบิน การโจมตีการป้องกันและการทำงานร่วมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ Fighter jet สิบสี่ จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบ แต่เป็นแพลตฟอร์มทางการรบ ที่สามารถปรับใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสงครามทางอากาศแบบตัวต่อตัว สงครามเครือข่ายหรือปฏิบัติการทางยุทธศาสตร์ขนาดใหญ่ ทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของ Fighter jet สิบสี่ ที่ทำให้มันถูกจับตามองอย่างมากในปัจจุบัน และยังคงเป็นที่ถกเถียงว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า มันอาจกลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก